กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันใหม่นี้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนะคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและซึ่งเป็นผู้ที่ผู้สร้างซึ่งเป็นผู้ครอบครองทั่วฟ้าและแผ่นดินโลกข้าพเจ้าทั้งหลายก็มาถึงพระพักตร์พระเจ้าขอรับฟังถ้อยคำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดตรัสกับข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะพี่น้องคะวันนี้ยังอยู่ในหัวข้อใหญ่ วิธีการที่มารโจมตีคริสเตียนวันนี้มาถึงบทที่เจ็ดก็คือมารโจมตีคริสเตียนในด้าน การถูกข่มเหงเพื่อพระคริสต์ ช่วงนี้มี เราก็ทราบว่าสถานการณ์ที่เมียนมาก็แย่มาก ข้าพเจ้าก็ได้รับ ข้ออธิษฐานมากมายส่งจากทางพม่าเพื่อที่ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายอธิษฐานเพื่อคริสเตียนที่นั่นเพื่อมิชชันนารีที่นั่น เพราะว่า ทหารพวกทหารก็เข้ามาในหอพัก และก็จับ อาจารย์เพราะว่าอาจารย์เป็นคนต่างชาติใช่ไหมคะแล้วก็มาไต่สวนหรือจับ ผู้หนุ่มสาวที่อยู่ในคริสตจักรอาที่อยู่ในหอพักด้วยดังนั้นข้าพเจ้าคิดว่าเมื่อเราคิดถึง พี่น้องของเราที่อยู่ในฝั่งฝั่งพม่าก็ขอให้เราที่จะเรียนรู้ว่าเรา ควรมีท่าทีอย่างไรต่อการ ความข่มเหงที่เพื่อมา มาจาก พวกที่ต่อต้านพระเยซูคริสต์นะคะ ในหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อที่สิบสองถึงสิบเก้าก็ได้ บอกเรา ว่าเราควรมีท่าทีอย่างไร ในการที่จะเผชิญหน้ากับความข่มเหง หรือการที่ทำให้เราต้องทนทุกข์เพื่อพระคริสต์ อย่างน้อยมีสี่ประการ ข้อพระคัมภีร์ค่อนข้างยาวดังนั้นหอมจะอธิบายแล้วก็จะ อ่านด้วย ในข้อที่สิบสองที่นั่น บอกว่าดูก่อนพี่น้องที่รักอย่าประหลาดใจที่ท่านต้องได้รับความทุกข์ยาก อย่างแสนสาหัสเป็นการลองใจเหมือนหนึ่งว่าเหตุการณ์นั้นประหลาดได้เกิดขึ้นกับท่านนะพี่น้องคะที่นี่อาเปโตรนะก็บอกเราว่า อย่าประหลาดใจนะ เพราะว่า เราจะเจอกับความยุ่งยากลำบาก เพราะว่านี่เป็นการลองใจทดลองใจที่มาจากมารซาตานดังนั้น เปโตรกำลังตอบบอกเราว่าเตรียมใจไว้เพราะเราอยู่อยู่ฝ่ายพระเจ้ามันก็จะมาทดลองเรานะดังนั้นพี่น้องคะให้เราเตรียมใจไว้นะ แล้วก็ท่าทีที่สองก็คืออยู่ที่ข้อที่สิบหกที่นี่บอกว่า แต่ถ้าผู้ใดถูกการร้ายเพราะมีชื่อว่าเป็นคริสเตียนก็อย่าให้ผู้นั้นมีความละอายเลยแต่ให้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะชื่อนั้น นี่บอกว่านะ อาจจะเมื่อเราคนอื่นข่มเหงเราทำให้เราถูกเยาะเย้ยท่ามกลางสาธารณะทำให้เรารู้สึกอับอายแต่เปโตรบอกว่านี่เป็นความความความปรารถนาของเขาทำให้เราอับอายแต่ความจริงนะเราไม่ต้องรู้สึกละอายใจตรงกันข้ามเราต้องรู้สึกว่าเรามีเกียรติเพราะว่าเราสามารถทนเราสามารถที่จะมีอ่ามีส่วนในการที่จะ นี่ที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะชื่อของพระองค์ แล้วก็ ประการที่สามอยู่ที่ข้อที่สิบสามกับสิบสี่ สิบสามที่นั่นบอกว่า แต่ว่าท่านทั้งหลายจงชื่นชมยินดีในการที่ท่านได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระเจ้าปรากฏขึ้นท่านทั้งหลายก็จะได้ชื่นชมยินดีเป็นอันมากด้วย ข้อที่สิบสี่บอกว่าถ้าท่านถูกด่าว่า เพราะพระนามของพระคริสต์ท่านก็เป็นสุขด้วยว่าพระวิญญาณแห่งพระสิริ และของพระเจ้า ทรงสถิตอยู่กับท่านที่นั่นบอกเราว่าเราต้องชื่นชมยินดี เพราะว่าเรามีส่วนร่วมในความทุกข์ของพระคริสต์ พระคริสต์ทนทุกข์เพื่ออะไรเพื่อเรา เพื่อแบกบาปของเราดังนั้นพระพระเยซูคริสต์ต้องทนทุกข์ เมื่อเราเป็นคนที่รับพระคุณของพระเจ้าแล้วตอนนี้เมื่อเรามีส่วนในร่วมทุกข์กับพระคริสต์นั้นนี่หมายความว่านี่เป็นการที่เรา พระเจ้าให้พระเจ้าให้เกียรติเราให้เราสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการทนทุกข์ของพระคริสต์ดังนั้นเราต้องรู้สึกชื่นชมยินดีเพราะว่าวันหนึ่งพระเยซูที่จะ ปรากฏขึ้นก็คือกลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ ชื่นชมยินดีกับพระคริสต์ด้วย สิ่งที่สองก็คือเราต้องมีความสุขด้วยเพราะว่าเราจะสัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าท่ามกลางความกดขี่ข่มเหงความทุกข์ยากลำบาก ก็คือ นี่เป็นประเด็นที่ประการที่สามสำหรับท่าทีของเราก็คือเราต้องรู้สึกชื่นชมยินดีและมีความสุขที่จะร่วมทุกข์กับพระเจ้า แล้วก็ประการที่สี่ก็คืออยู่ที่ข้อที่สิบเก้าที่นั่นบอกว่าเหตุฉะนั้นขอให้คนทั้งหลายที่ทนทุกข์ทรมานตามพระประสงค์ของพระเจ้าจงประพฤติชอบและฝากวิญญาณจิตของตนไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เที่ยงธรรมนั้นเถิดนะที่นั่นบอกเราอีกครั้งหนึ่งว่าให้เราทำอะไรให้เราฝากไว้กับ จงฝากไว้กับพระเจ้านะเพราะว่าพระเจ้าจะ พิพากษาแล้วพระเจ้าจะ แก้ความต่อเรา อ่ะแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราดำเนินในโลกนี้เราต้องประพฤติชอบเพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคริสเตียนและก็เราเป็นของพระคริสต์และพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านการทำดีของเราจ้ะพี่น้องคะให้เราหนุนหนุนใจกันที่จะผันผอนความทุกข์ยากลำบากเพื่อพระคริสต์นะ ให้เราชัยชนะมารให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงนำข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถที่จะชัยชนะมารผ่าน ช่วงเวลาที่ถูกกดขี่ข่มเหง เพื่อพระคริสต์ขอพระเจ้าทรงนำขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ